เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2565 ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงที่ปรึกษาคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองพรรคเพื่อไทยโพสต์เฟซบุ๊กว่าเรียนท่านสมาชิกและพี่น้องประชาชนทุกท่านวันนี้ผมมีความคิดและความเข้าใจว่าทางรัฐบาลพยายามแก้ไขปัญหายาเสพติดแต่ต้องยอมรับว่าแผนงานผิดพลาดอาจจะมาจากเจ้าหน้าที่และความหย่อนยานในหลายภาคส่วนของทางราชการจึงทำให้ขบวนการค้ายาเสพติดมาแพร่อิทธิพลในประเทศไทยเวลาไม่มากขอเวลาสั้นๆการแก้ไขปัญหายาเสพติดที่ผมได้เคยปฏิบัติหน้าที่ในฐานะรัฐมนตรีมหาดไทยและรองนายกรัฐมนตรีต้องใช้วิธีเด็ดขาดผสมผสานกับการหาแนวร่วมปราบอย่างเดียวไม่ได้ต้องป้องกันส่วนการรักษาเป็นหน้าที่อยู่แล้ว วิธีการแก้ปัญหา 1 ต้องหาวิธีการทุกอย่างอำนาจรัฐภายในประเทศและต่างประเทศต้องสกัดสารตั้งต้นที่เรียกว่าสารซูโดให้ได้เพราะสารชนิดนี้เป็นสารตั้งต้นในการผลิตยาเสพติดทุกชนิด 2. ปิดชายแดนอย่างเข้มแข็งที่เรียกว่า Seal Border ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่รัฐได้ทำอยู่แต่ยังไม่เพียงพอจึงทำให้ยาเสพติดทะลักเข้ามาจำนวนมากเอาไทยเป็นศูนย์กลางจำหน่ายในประเทศไทยและส่งขายต่างประเทศ 3. ต้องสร้างแนวร่วมโดยให้หน่วยราชการเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้านตามชายแดนมาประกอบกำลังช่วยกันแก้ไข 4. ต้องตัดวงจรการลักลอบส่งเงินตราไปต่างประเทศที่เรียกว่าระบบโพยกวน ต้องป้องกันให้เข้มแข็งโดยจัดตั้งองค์กรและส่วนงานที่มีอยู่แล้วให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น 5. จะต้องดำเนินการกวาดล้างเชิงลึกโดยจัดอาสาสมัครซึ่งคัดเลือกมาจากประชาชนโดยทั่วไปร่วมมือแจ้งเบาะแสและช่วยทางราชการหาข่าว 6. ต้องมีมาตรการเข้มงวดกับราชการทุกฝ่ายส่วนเรื่องอื่นๆนะว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ค่อยๆทำไป ร้อยตำรวจเอกเฉลิมระบุต่อว่าผมใช้เวลาสั้นๆ10 นาทีเขียนบทความนี้เพราะผมมีความห่วงใยโดยดูจากตัวเลขสมัยไทยรักไทยปราบปรามยาเสพติดเม็ดละ500 บาทสมัยผมเป็นรองนายกในนามพรรคเพื่อไทยผมได้รับมอบในงานชิ้นนี้ปรากฏว่าเม็ดละ300 บาทปัจจุบันนี้4เม็ดร้อยผมไม่ได้ตำหนิข้าราชการผู้เกี่ยวข้องท่านทำกันหลายส่วนดีอยู่แล้วแต่ขาดระบบผมเขียนบทความนี้จากจิตใจอันบริสุทธิ์และพร้อมที่จะร่วมมือกับทุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปราบปรามยาเสพติดต้องตรึงชายแดนให้ได้โดยใช้ทหารและตำรวจชุดพิเศษทำงานร่วมกันบทความที่กล่าวมานี้เป็นเพียงความคิดของผมซึ่งอาจจะเป็นส่วนเล็กๆหากพรรคได้เป็นรัฐบาลผมจะเสนอเป็นส่วนหนึ่งให้พรรคนำไปปฏิบัติต้องถือว่าเป็นนโยบายเรื่องแรกรัฐบาลไม่ควรมีนโยบายเชิญชวนประชาชนเอาพืชเสพติดไปปลูกตามสำนักงาน จะทำให้ประชาชนเชื่อว่าที่ทำการพรรคยังปลูกพืชเสพติดได้เป็นเรื่องไม่เหมาะสมอย่างยิ่งร้อยตำรวจเอกเฉลิมระบุในตอนท้าย
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ